กราบเนี่ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมกันเช่นเดิมครับผมกับช่องโนหนึ่งแห่งการตีตุ่นครับผมวันนี้มากับทุนเนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากๆครับผมกดผิดเกือบลั่นอ่ะวันนี้ครับผมมาตะลุยแบบผมบอกเลยว่า ผมอัดไปแล้วหนึ่งคลิป ซึ่งคลิปนั้น เกิดอาการ งองแงใส่ผม ผมเลยต้องมากดอัดใหม่ ซึ่งก็คือกดต่อกันไปเลย ซึ่งบอกแล้วว่ายังสุด โอ้โหแต่ว่าเราพลาดไปตรงที่ แม่งเจ๊งเปิดมาก่อนตัวแรกครับลืมบอกลืมอธิบายเลยอ่ะมัวแต่ดาวอยู่โอเคครับผมวันนี้มาเล่นกันเบ็ด15นะครับผม เรียกว่าผมบอกเลยว่าผมเตรียมมาเยอะมากๆครับผม2ตัวเลย เกินปุยมุยมา แล้วก็มาตีกันไปพูดกันไปแต่ก็จะพยายามไม่ลืมอธิบายแล้วกันนะ ซึ่งตอนนี้เรามาเนี่ย ทุน 5,000 เนี่ยผมบอกเลยว่า สามารถลากได้ยาวๆหรือเล่นเบ็ดสูงๆก็ได้ครับผมเนี่ยสามารถเล่นเบ็ด25ได้เลยนะแต่ว่าเราจะเล่นกันที่เบ็ด15วันนี้ลากกันเบ็ด15ยาวๆเลยแต่ว่า ผมบอกไว้ก่อนนะว่าวันนี้ ดูกันเอาเองดีกว่าต้องดูกันเอาเองดีกว่าว่าวันนี้อาการเป็นยังไงนะ คือค่อนข้างแข็งเลยบอกคำเดียวว่าค่อนข้างแข็งมากครับผมสำหรับที่ผมสัมผัสเกมแรกมานะแล้วก็แบบ รู้สึกตึงๆมือ พวก ตุนใหญ่เนี่ยรู้สึกตึงๆมือได้เลยแต่ไอตัว2ตัวเมื่อกี้คืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันมายังไงวะ <laughs> อ่ะสวยงามยังได้อยู่ฮะ300ปัดไปที่นี้แล้ว ตัวใหญ่2ตัวนี้ยังไงเอ่ยต้องเป็นของเราต้องเป็นของเราหรือเปล่า โอ้โหไม่มาวะ อ่ะ ราชา2ตัวผมถึงเวลาของนายแล้วมา ผมบอกแล้วมาอีกตัวมาอีกตัว2ตัวแล้วครับผม2ตัวแล้วผมวนกลับอีกทีโอ้โห2 3ตัว3ตัว4ตัวไหม4ตัวไหมหมดรอบไป ขึ้นมา 7,000 แล้วว่ะเฮ้ย ทำไมรอบแรกแม่งแข็งวะ คือรอบแรกผมตีแข็งมากครับจริงๆ คือว่าผมโอ้700มาอีกแล้วสำหรับตัวนี้ มาวนกลับมาตีวนกลับมาตีตัวเดิมอะแล้วก็กลับมาตีใหม่ กลับมาตีใหม่โอ้โหไม่มาว่ะโอเคโอเคคือรอบแรกตึงมากนะผมบอกเลยว่ารอบแรกผมตีต้นเกมอะ ดึงยื้อยื้อจนแบบ ยื้อยื้อจนยืดอะจริง สุดท้ายมาได้ตอนท้ายเกมนะแต่อันนี้รู้สึกว่า กลางเกมเนี่ยมา ต้นเกมกลางเกมมาแต่ไม่รู้ว่าท้ายเกมจะดูดเราหรือเปล่าครับผมแต่ตอนนี้เราบวกไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะเราบวกมาประมาณ1,000 กว่า1,200ตอนเนี้ย ที่เอาทุนมาเยอะไม่ใช่เพราะอะไรเลยครับผมเพราะผมกลัวหมดนั่นเองนะฮะเวลาโดนกินเข้าเนื้อแล้วจะได้แบบ ไปต่อได้เลยไงแล้วมาอีกโอเคขึ้นมา 7,000 แล้วก็ได้450โอ้วนมาตัวใหญ่อีกทีแล้ววนมาอีกทีนึงโอ้เราไม่ระเบิดแล้วกันโอ้ชิ่งไปแล้วชิ่งไปแล้วโอเคครับ ใจเย็นๆเข้าไว้ฮะ อันนี้ไม่จับเวลานะผมลืมบอกว่าผมไม่ได้เล่นห้องจับเวลา มา วนอีกทีสวยงามผมมาอีก900ครับผมตอนนี้ขาดอีกนิดนึงจะขึ้นเป็น 8,000 โอเคมา อีกนิดนึง ผมว่าจะจอดที่ 8,000 ว่ะ ถ้าไม่ขึ้นก็น่าจะจอดที่ 8,000 ครับ ยังไง วนกลับไปซ้ำ สวยงามผมเราต้อง 8,800 เฮ้ย 8,800 เลยเหรอโอเคผมว่าไปได้ต่อว่ะ300โอเคแล้วมาอีกตัวนึงเป็น10,000พอดีเลยว้าวเจ๋ง ยังไม่หยุดหรอกผมยังไม่หยุดหรอกมาดิมาอีก330ตอนนี้ โอ้โหไปพอดีกว่าท่านผู้ชมพอแล้ว10,000ถือว่าวันนี้โอเคแล้วบวกมา 5,000 บวกเยอะมากวันนี้ผมบวกเยอะมากจริง โอ้โหก็ วันนี้ผมยอมรับเลยว่าถึงจะตึงแต่ว่าท้ายเกมมาฮะขอแค่ยื้อพอครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยล่ะ
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回2岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上写。